มากันอีกล็อตแล้วค่ะ เครื่องชงเครื่องบดเครื่องปั่น
ค่ะ
ROMOLA ค่ะมีสต็อกเรียบร้อยแล้วนะคะ
สิน
ต้องบอกเลยค่ะว่าล็อตเนี้ยน่ะจัดเต็มมากเพราะว่าสีมาครบเลย
ค่ะ
และทางเรานะคะก็จะได้จัดโปรโมชั่นด้วยค่ะสำหรับใครที่มี
ไป ค่ะ
plan เปิดร้านอยู่นะคะ รอได้เลยค่ะ โปรดีมาก และทาง Oriental Coffee นะคะ ก็จะรับตัวแทนจำหน่ายด้วยค่ะสามารถเข้ามาดูเข้ามาชมนะคะ
ค่ะ
เครื่องชงเครื่องบดเครื่องปั่น ROMOLA ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ อยากจะเข้ามาเล่นเครื่องชงกาแฟ
ค่ะ
หรือเข้ามาสอบถามดูสเปคเครื่องก่อนได้เลยค่ะ พวกเรายินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
และพร้อมที่จะแนะนำให้กับทุกคนเลยขอเกริ่นไว้เลยนะคะว่ามีเครื่องชงค่ะที่สวยหรูหราทันสมัยและไฮเทคมากๆ
และ
เดี๋ยวจะรีบทำคลิปรีวิวให้มาชมเลยค่ะ
ค่ะ
ในเมื่อปัจจุบันนี้ก้าวไปไกลมากเราก็ต้องตามให้ทันเทรนด์ค่ะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่ได้จองเอาไว้ค่ะ เตรียมตัวรอรับสินค้ากันได้เลยนะคะนี่แอบมาโชว์เครื่องนิดนึงค่ะ
ค่ะ นี่
จะบอกว่าสวยมากและทันสมัยมากๆ สนใจสอบถามที่ช่อง
มาก
Oriental Coffee ได้เลยนะ
ว้าว